ความกลาหลของลูกสี่ยัวไม่ัม่ยไม่มอันยาเ็นพ่อมาเ็นพ่อมาลูกเต็นเตเตเต็นเตอันาเต้น เราจะบอกพี่แอนเลยเขาสวยเราจะบอแอเคมาดูไม่เขาทิ้งตัปุ๊บขาลงนี่ดูโอ้น่ไอว่าไอว่าเขินเลยนะลูกนะตกใจตกใจตกใจทำไงตกใจตกใจเลยพ่อพ่อได้ผิดตกใจก่อนตกใจค่ะตกใจจังเลยคาะตใจไหนทให้พ่อดูสิตกใจตกใจก่อนไม่ได้ตกใจตกใจก่อนตกใจ ตกใจไหมคะไอวาคนสวยยกมือขึ้นก่อนไอวายกมือขึ้นให้สวยให้สยยกมือขึ้นให้วยคะอ๋อจจะต้องมีเขาจับนู้นอคโอเคมาลงมาเขาทิ้งตัวปุ๊บขาลงนี่ดูนี่มนเลยไหล่ะเราอะฮะไปไหนดีพี่อยู่ห้องไหนกันพี่เขาอยู่ที่ไหนกัน เอ้ามาเอ้าไม่กินร้ายอนหรอลูกไปกินร้ายอนเอกัน,นหไหมน้ามาเปิงเลยน้ามาเปิงเดว่ากระข้าะว่าน้องเขาเริ่มคานหนูแล้วนะลูก

พี่เียเข,ยเขาไปไหนแล้วเนี่ยอุ้อยอัญญาณะนีมม่มาม <c oughs> มด,ดูใครก่อนเลยโอจะจะ่ง คนเตียงไหมคนสวยตุ้ยน้องตุ้ยอยู่ในค้องเลยนะดีนถ้าจับหนึ่งเดี๋ยวเขาพุ่งลงมาแล้วเดี๋ยวโอ้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ไหลเตียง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 โอเคแสาวสาวใส่ชุดแบบน้ำไม่ไหมอยากให้ฟาร์มลูกเขาจะเกิแล้วไม่อยากจะเกิดได้ไหมอาบลูกเดี๋ยวก็ลงไปก็ลงหนูก็ลงน้ำแล้ว เต้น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 อยาเต้นเอาจะไปเรายะไปเอาจะไปเอาจะไปทะเลเลยเขาสวยเราจะไปเราจะไปเราจะไปทะเลเหรอไปเาจะไปทะเลเดี๋ยวนะครับเราไม่เปลีายนชุดเบบี้กันนะลูกไหวไหมเนี่ยเราอะ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมลูกมันเมาดูมันเมาอโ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 ออโออโออโออออโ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 ออออโออโออโออออโออโออโออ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  โอ้โหโอโงรีโมททำไมลูกเอหอ้โหอ้โหดอ้โ่โอ้โหอ้โหโอ้หอ้โหอ้อ้โหอ้โหอ้โหอนโครอบโอ้หอ้หอยโอ้ห้อยลหกมาวหโอ้โอหโอ้้โห้หอ้โอ้โาอ้โ้้ เต้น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 เตออข้นนก็เต้นนนก็เต้นพอแล้วมั้งลูกมามาให้พ่อมาพปิดพอจะปิดทีวีแล้วพอจะปิดทีวีเออพอปิดแล้ว